สวัสดีครับ พบกันกับเราอีกเช่นเคยแล้วนะครับ ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก วันนี้ก็เช่นเคยจะพาทุกท่านมาชมที่ดินแปลงสวยๆอีกแปลงนะครับ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยว อยู่ใกล้เขื่อน อยู่ใกล้เขา วิวเขาใหญ่ จังหวัดนครนายกนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ แยกทางหลวงแผ่นดินเส้น สามศูนย์สี่เก้า ถนนสี่เลน เข้ามาเพียง ห้า กิโลเมตรนะครับ ถนน สามศูนย์สี่เก้า คือถนนที่วิ่งหน้าสู่เขื่อนขุนด่านปราการชลนะครับ หรือถ้าหากท่านจะเดินทางมาทางถนนศรีนาวา แยกถนนศรีนาวาเข้ามาเพียง สาม กิโลเมตรนะครับ เป็นถนนลาดยาง ยาวตลอดทั้งเส้นถึงที่ดินเลยนะครับมีไฟฟ้าหน้าแปลงที่ดินนะครับ ไฟฟ้า หนึ่ง เฟส และไฟฟ้า สาม เฟสนะครับ ไฟฟ้า หนึ่ง เฟส เท่ากับ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ไฟฟ้า สาม เฟส เท่ากับ สามร้อยแปดสิบ โวลต์ ท่านสามารถขยายต่อใช้ได้เลยนะครับอยู่ท่ามกลางธรรมชาตินะครับ วิวเขาล้อม บรรยากาศดี อากาศดี อยู่ใกล้แหล่งชุมชนหมู่บ้าน อยู่ใกล้รีสอร์ทอีกหลายแห่งนะครับ ไฟฟ้า น้ำประปา พร้อมต่อขยาย เป็นวิวเขาใหญ่ ที่มองเห็นอยู่ใกล้ๆ เป็นวิวเขาที่สวยนะครับ เนื้อที่ตามโฉนดนะครับ เก้าไร่ ห้าสิบสอง ตารางวา เอกสารสิทธิ์โฉนดคุดแดง นสสี่จ นะครับ ด้านหน้าแปลงที่ดินติดถนนลาดยาง หน้ากว้างติดถนนประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตรนะครับ เป็นที่ดินอีกแปลงหนึ่งที่มีรูปแปลงที่สวย เกือบสี่เหลี่ยมจัตุรัสเลยนะครับ ส่วนด้านข้างความยาวก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบ เมตร พอๆกันเลยนะครับ ตั้งอยู่ที่ตำบลหินตั้ง อำเภอเมือง จังหวัดนครนายกนะครับ ที่ดิน เก้า ไร่ สามารถแบ่งได้ สาม ไร่นะครับ ถ้าหากท่านต้องการ สาม ไร่ ก็แบ่งได้ สาม ไร่ขึ้นไปนะครับ หรือว่าท่านจะยกทั้งแปลง เก้า ไร่เลยก็ได้นะครับส่วนด้านหน้าแปลงที่ดินหันหน้าไปทางทิศเหนือนะครับ ถ้าหากท่านยืนหันหน้าเข้าหาที่ดิน ด้านซ้ายมือของท่านก็จะเป็นวิวเขาใหญ่นะครับ ก็คือตรงที่พาท่านเดินมาตรงนี้นะครับ เป็นวิวเขาใหญ่ และส่วนด้านข้างตรงนี้ตรงต้นมะพร้าวนะครับ ก็จะเป็นเขตแดนของที่ดินนะครับส่วนด้านหลังตรงนี้ก็จะเป็นรีสอร์ทนะครับ เป็นที่ดินที่บรรยากาศที่ดีมากนะครับ เหมาะสำหรับทำบ้านสวน ทำรีสอร์ท บ้านพักส่วนตัว หรือทำการเกษตรก็ได้นะครับ ปลูกพืช ปลูกทุเรียน ปลูกผลไม้ หลายๆอย่างนะครับ การเดินทางเข้าออกก็สะดวกสบายนะครับ แยกถนนทางหลวงแผ่นดิน เส้น สามศูนย์สี่เก้า ถนนสี่เลนเข้ามาเพียง ห้า กิโลเมตรนะครับ หรือถ้าหากท่านเดินทางมาเส้นถนนศรีนาวา แยกถนนศรีนาวาเข้ามาเพียง สาม กิโลเมตรนะครับ อยู่ใกล้แหล่งท่องเที่ยว อีกหลายแห่งเลยนะครับ อยู่ใกล้เขื่อนขุนด่านปราการชล สิบสอง กิโล อยู่ใกล้วัดหลวงพ่อปากแดง สิบ กิโล อยู่ใกล้ตัวจังหวัดนครนายก สิบสอง กิโลนะครับ และยังอยู่ใกล้อ่างเก็บน้ำห้วยปลือสถานีเพาะเลี้ยงพันธุ์สัตว์ป่า สิบเจ็ด กิโลเมตรนะครับ ถ้าหากท่านเดินทางมาจากกรุงเทพมหานครมาถึงที่ดินก็ประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบหก กิโลนะครับในเขตพื้นที่ตำบลหินตั้ง ตำบลสาลิกา ตำบลเขาพระ อำเภอเมือง จังหวัดนครนายก เป็นพื้นที่ที่มีวิวเขาใหญ่ที่สวยงามนะครับ บรรยากาศดี อากาศดีนะครับ เหมาะสำหรับทำบ้านสวน ทำรีสอร์ท ทำบ้านพักส่วนตัวนะครับ เป็นพื้นที่ที่ไม่แออัดนะครับ มีเพื่อนบ้าน มีรีสอร์ท เป็นแหล่งชุมชนนะครับสิ่งอำนวยความสะดวกสาธารณูปโภคครบครันเลยนะครับ เป็นพื้นที่ที่มีราคาที่ดินค่อนข้างสูงนะครับ แต่เป็นพื้นที่ที่สวย มีวิวเขาล้อม เป็นวิวเขาใหญ่ที่สวยงามนะครับ บรรยากาศดี อากาศดี เหมาะแก่การลงทุนนะครับ ส่วนแนวเขตแดนนะครับ ถ้าหากท่านยืนหันหน้าเข้าหาที่ดิน ด้านขวามือของท่านก็จะเป็นแนวเขตแดนตรงต้นตาลนะครับ ส่วนด้านซ้ายมือของท่านก็จะเป็นแนวเขตแดน ติดกับบ้านของเพื่อนบ้าน หลังสีเขียวนี้นะครับ ส่วนด้านหลังก็จะเป็นแนวเขตแดน เป็นรั้วลวดหนาม อยู่ข้างรีสอร์ทนะครับ เป็นแนวเขตแดนที่ชัดเจนนะครับ ท่านที่สนใจที่ดินวิวเขาล้อม เก้าไร่แปลงนี้นะครับ หรือถ้าหากท่านต้องการเพียง สามไร่ก็ได้นะครับ นัดดูที่ดินได้ทุกวัน ไม่เว้นวันหยุดนะครับ สนใจติดต่อสอบถามได้ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ แปด เจ็ด ศูนย์ เก้า แปด เจ็ด เก้า สาม เก้า หรืออีกเบอร์นะครับ ศูนย์ แปด แปด เจ็ด เก้า ศูนย์ สอง หนึ่ง สาม สี่ หรืออีกช่องทางนะครับ Facebook ไลน์ YouTube ก็ได้เช่นเดียวกันนะครับ ท่านสะดวกทางไหนติดต่อมาทางนั้นได้เลยนะครับ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามชมที่ดินกับเรา ทางช่องที่ดินลพบุรีโฉนดราคาถูก ฝากกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะครับ ทางเราจะมีที่ดินแปลงใหม่ๆมาลงเรื่อยๆให้ท่านได้ดูเป็นประจำนะครับ ขอบคุณครับ